ย้อนรอยสองเพื่อนรักแตงโมพิงกี้ออกรายการด้วยกันครั้งสุดท้ายก่อนกลายเป็นตำนาน การจากลารูปแบบไหนก็เจ็บไม่แพ้กัน บางคนจากไปไกลแสนไกลไม่มีวันหวนคืนมา ในขณะที่บางคนต้องจากลา แต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนจึงจะได้พบกันอีก ดังสองเพื่อนรักดาราสาวอย่างแตงโมนิดาและพิงกี้สาวิกา ที่ฝ่ามรสุมชีวิตมาอย่างหนักจริงๆ วันนี้เลยจะขอมาย้อนรอยถึงเรื่องราวของทั้งสองเพื่อนซี้ หลังจากออกรายการด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ยากจะทำใจกันค่ะ เริ่มจากที่สาวพิงกี้และสาวแตงโมนั้นได้ไปออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ในชื่อตอนที่ว่าความสัมพันธ์ ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อนซี้เผยเรื่องลับที่ไม่เคยบอก ตั้งแต่สมัยช่วงที่เรียนด้วยกันมาจนถึงปัจจุบัน พร้อมเรื่องรักๆและการทำงานของทั้งคู่ ซึ่งเราจะได้เห็นความซี้ปึกที่หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วจริงๆ แต่ซึ่งหลังจากนั้นผ่านไปเพียงหนึ่งเดือน ได้มีข่าวที่น่าตกใจเกิดขึ้น หลังจากที่สาวแตงโมได้พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้สะพานพระรามเจ็ด ช่วงท่าเรือพิบูลสงครามของช่วงดึกในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้เวลานานกว่าหลายชั่วโมงก็ยังไม่พบร่างของดาราสาว ทำให้ทุกคนนั้นเป็นห่วงและเฝ้าติดตามข่าวอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งในที่สุดหน่วยกู้ภัยทางน้ำก็ได้พบร่างของสาวแตงโมในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ท่ามกลางความสะเทือนใจของแฟนๆ คนในครอบครัวและผู้ติดตามข่าวที่เอาใจช่วยในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากนั้นก็เกิดคดีความที่ยืดเยื้อมานานหลายเดือน และได้มีการสอบสวนเพื่อนๆของสาวแตงโมที่ร่วมขึ้นเรือไปในครั้งนั้นอย่างเข้มงวด เนื่องจากหลายคนคาดการณ์ว่าไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุธรรมดาตามที่พวกเขาได้ให้การไว้ แต่อย่างไรจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ตำรวจได้แถลงปิดคดี โดยจากการสรุปทั้งหมดทำให้ตำรวจเชื่อว่าคนบนเรือมีการกระทำโดยประมาททำให้ดาราสาวถึงแก่ชีวิต แต่จะเป็นการกระทำโดยวิธีใด ข้อมูลเหล่านี้อยู่ในสำนวนและไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งหลังจากคดีเสร็จสิ้นก็ได้มีการจัดพิธีไว้อาลัยดาราสาวตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ซึ่งก็มีครอบครัวเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนๆเข้ามาร่วมพิธีอย่างมากมาย รวมไปถึงสาวพิงกี้ที่ก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่จากการจากไปของเพื่อนสาวในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน แต่ล่าสุดหลังจากที่ผ่านเรื่องราวของสาวแตงโมไปได้เพียงแค่ หก เดือน ก็เกิดเรื่องช็อกวงการอีกครั้งหลังสาวพิงกี้นั้นถูกศาลตัดสินจำคุกพร้อมแม่และพี่ชาย โดยไม่อนุญาตให้ประกันตัวในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาในความผิดทุจริตหลอกลวงร่วมกันเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่จะน่าเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงและร่วมกันฉ้อโกงจากการชักชวนประชาชนให้ร่วมลงทุนแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ที่มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า สองพัน ล้านบาท โดยสาวพิงกี้และคุณแม่ถูกนำตัวไปฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางจนถึงตอนนี้ผ่านไปแล้วเป็นเวลา ห้า วัน ซึ่งก็ได้มีรายงานว่าสาวพิงกี้นั้นมีอาการเครียดและก็ร้องไห้ ในขณะที่เพื่อนๆร่วมวงการก็เริ่มออกมาโพสต์ข้อความเพื่อส่งกำลังใจให้กับดาราสาว พร้อมกับชาวโซเชียลที่พากันแชร์คลิปของเธอที่เคยไปให้ปากคำกับตำรวจและออกมาสัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อด้วยแววตาที่เศร้าแม้ใบหน้าจะยิ้มแย้ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจไม่น้อย แต่อย่างไร จากการรายงานข่าวเปอร์เซ็นต์ที่เธอจะได้ออกมาในเร็ววันนี้เป็นไปได้น้อยมากๆ และซึ่งหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตาม ในขณะที่หลายคนก็ขอให้เธอผ่านเรื่องราวในครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยเช่นกัน
ระบบดูดคอมเมนต์ จัดการไลฟ์สด เก็บออเดอร์ให้อัตโนมัติ ไลฟ์สดผ่าน ไอ จี ไลฟ์สดผ่าน Facebook และเร็วๆนี้เตรียมพบกับไลฟ์สดผ่าน TikTok ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เริ่มต้นเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้ทุกฟังก์ชัน พร้อมกลุ่ม Facebook ขายสินค้าสมาชิกมากกว่า หนึ่ง ล้านสมาชิก สนใจทดลองใช้ฟรี สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์มาสิคะ แอทไทย ซี เอฟ แล้วแอดมินจะรีบตอบกลับทันทีเลยค่ะ